สวยงามมากๆเลยวิชาวลูหูถังหูลู่ ฉลามน้อยอันนี้ตัวอันนี้คืออะไรอ่ะ ลูกชิ้นเหรออันนี้อะไรอ่ะ มี skin ใหม่ด้วยอ่ะ นี่ฟินิกเหรอ ตัวบ้าอะไร อ๋อ ตัวอะไรเนี่ย ไม่มีฟินิกกับมังกรในโปเกมอนหรือเปล่านะ Super sus season 9เอ้ย19ด้วยไม่ใช่ season 9 Super Plus
กล้วยหวาน
จบแค่นี้เหรอโอ้อลังการจัดอ๋อ ว้าว นี่ไงบทบาทใหม่แวมไพร์ ใช่ไหมใช่แวมไพร์ไหมนี่ไงมันเขียนอยู่ว่าแวมไพร์
สบายพูด
โอเค สิ่งที่สนใจไม่ใช่อะไร ไอตัวนี้ เอ้า มันฝ่ายแฝงไม่ใช่เหรอแวมไพร์อ่ะ เอาแวมไพร์หาย อ๋อ แวมไพร์หายไป เอาแวมไพร์เอา แวมไพร์ช่างมันเลย แวมไพร์เราโอเค
ซาลาเปานะคะพี่ซาลาเปา
ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ